ไลฟ์นี้ขอไลฟ์ตอบคำถามน้องๆที่ ถามเข้ามานะครับ แล้วก็พี่ไม่มีโอกาสไปเจอตัวต่อตัวเนาะในการที่จะพิมพ์ตอบข้อความเนี่ย มันอาจจะไม่ได้คอนเทนต์ที่จะเพียงพอนะฮะที่มันจะทำให้ชีวิตหรือว่าการปรับ บุคลิกภาพ ปรับวิธีคิดดีขึ้น นะฮะมีน้องคนหนึ่งถามเข้ามาว่า ตอนนี้เข้ากับเพื่อนไม่ได้ จนไม่อยากไปโรงเรียนจะทำยังไงดี จะคิดยังไงดี ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าแต่ก่อนเนี่ย พี่ก็ไม่ได้มีองค์ความรู้นี้นะตอนนี้ก็ สี่สิบสอง ปีละกว่าจะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้และสามารถตกผลึกแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีได้ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความ เห็นใจน้องๆก่อนนะครับว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคม แล้วก็การเข้ากับเพื่อนไม่ได้ ไม่รู้สึกว่าเป็นที่รักเนี่ยแน่นอนครับมันเจ็บปวด มันไม่อยากไปโรงเรียน บางคนท้อแท้ชีวิต แล้วก็พัฒนาเป็นโรคซึมเศร้าในที่สุด นะฮะตอนนี้ก็อยู่ในห้องทำงานเนาะ ก็อาจจะมีอะไรติดขัดบ้าง มีสิ่งรบกวนบ้าง เพราะข้างนอกห้องก็มีคนเดินไปเดินมา แต่หวังว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆ ถ้ามันเหมาะกับน้องๆคนไหน แล้วน้องๆลองเอาสิ่งนี้ไปฝึกดู พี่เชื่อว่าการที่เข้ากับเพื่อนไม่ได้เนี่ย มันจะทำให้ชีวิตหนูดีขึ้นแน่นอน นะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้น้องๆคิดแบบนี้ครับ mindset สำหรับการที่ชีวิตเราจะดีขึ้นนะฮะ หนึ่งก็ต้องรับผิดชอบก่อนเนาะว่าทุกๆปัญหาเนี่ย มันมีทางออกเสมอ แน่นอนเราได้ยินสิ่งนี้บ่อยๆ แต่สิ่งที่พี่เชื่อเหลือเกินว่า ทุกๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราฮะ มันจะนำเราไปสู่จุดที่ดีกว่าเสมอ ถ้าวันนี้น้องไม่สามารถเข้ากับเพื่อนได้ คบกับเพื่อนไม่ได้เนี่ย น้องเจอทุกข์เนี่ย ถ้าน้องผ่านตรงนี้ไปได้ สิ่งที่น้องจะได้คือทักษะใหม่ ที่น้องที่มันจะติดตัวน้องไปตอนไปทำงาน แล้วก็เข้ากับเพื่อนได้ เพราะว่าทุกๆปัญหาพฤติกรรมครับ ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นที่ไหน มันจะเกิดขึ้นในทุกๆทุกที่ เพราะว่าวันนี้ถ้าเราเข้ากับคนในบ้านไม่ได้ แน่นอนไปที่โรงเรียนมันก็จะเข้ากับเพื่อนที่โรงเรียนไม่ได้ ถ้าวันนี้เราเข้ากับเพื่อนที่โรงเรียนไม่ได้ แน่นอนครับ อีกหน่อยเราไปใช้ชีวิต เราก็จะเข้ากับเพื่อนในที่ทำงานไม่ได้ เพราะว่าปัญหาพฤติกรรมเนี่ยไม่ได้ปัญหาข้างนอกอะฮะ ปัญหาพฤติกรรมทางจิตวิทยามันเกิดจากปัญหาภายใน ถ้าเรามี ความไม่สอดคล้องภายในตนเองนะฮะ มันก็จะทำให้ส่งผลถึงพฤติกรรมภายนอก ดังนั้นวันนี้พี่ก็เลยอยากจะแชร์สิ่งนี้สำหรับน้องๆที่ มีเข้ากับเพื่อนไม่ได้ นะฮะ ยอมรับปัญหาก่อนว่า เออ ฉันคงมีอะไรสักอย่างที่ต้องเคลียร์ตัวเองแล้วล่ะ เพื่อที่จะให้เข้ากับเพื่อนได้ และการเคลียร์มีอยู่สองประเด็นคือเคลียร์ข้างใน เคลียร์ภายในนะฮะ กับเคลียร์ภายนอก เดี๋ยวพี่จะบอกว่าเคลียร์ภายในคืออะไร และเคลียร์ภายนอกคืออะไร สิ่งที่สำคัญที่มันกำหนดพฤติกรรมมนุษย์ก็คือความรู้สึกต่อตนเองครับอันนี้คือรากเลยฮะรากของมนุษย์มีสามรากนะฮะรากที่สำคัญที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันมีผลเป็นผลลัพธ์ที่เข้ากับเพื่อนไม่ได้รากแรกคือมุมมองต่อตนเองครับ คุณมองตัวคุณเองยังไงอยากเล่าให้ฟังเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อหวังเหมยเหลียนเนาะ คนนี้เขาสมองพิการแล้วก็ เป็นอัมพฤกษ์ด้วยนะฮะไม่สามารถเดินได้เหมือนคนปกติแต่สิ่งที่เขาทำเป็นประจำคือเขามองตัวเขายังไงคนนี้เมื่อเขามองสิ่งแต่สิ่งที่เขามี เเขาบอกว่าคน คนเขลามองแต่สิ่งที่ตัวเองขาดคนฉลาดมองแต่สิ่งที่ตัวเองมีหวังเหมยเหลียนนี่ครับเป็นคนไต้หวันเนาะเขาก็มองว่าเขายังมีร่างกายที่สมบูรณ์แบบยังมีแมวที่เขารักมีพ่อแม่ที่รักเขาและยังมีลูกตาอะไรเงี้ยเขามองแต่สิ่งที่เขามีปรากฏว่าตรงนี้ฮะมันช่วยพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า self-concept คืออัตมโนทัศน์แห่งตนเมื่อเขามองตัวเองดีครับความรู้สึกต่อตัวเองดีมันมีผลต่อวิธีคิดวิธีคิดมีผลต่อพฤติกรรมพฤติกรรมมีผลต่อผลลัพธ์ดังนั้นวันนี้ผลลัพธ์ของน้องคือไม่สามารถเข้าต่อเพื่อนเข้ากับเพื่อนได้นะครับต้องเปลี่ยนมามองตัวเองว่าเฮ้ย เรามีดีอะไรนะฮะเมื่อมองตัวเองดีเนี่ยถ้าในทางจิตวิทยาเขาก็ใช้คำว่า affirmation คือการตอกย้ำตัวเองด้วยคำพูดดีๆคือคำพูดที่เขาใช้กันบ่อยคือตื่นมาตอนเช้าฉันรักตัวเองนะฮะฉันเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีเพราะอะไรครับเพราะในการที่น้องพูดแบบนั้นนะครับเราพูดสิ่งไหนเข้าไปสมองเรามันจะหาเหตุผลมาประกอบเราเสมอถ้าเราบอกว่าเราตอนนี้ยังความสัมพันธ์ไม่ดีนะฮะแต่เมื่อเราพูดว่าฉันเป็นนักสร้างความสัมพันธ์สมองมันมีหน้าที่จะหาเหตุผลเห็นไหม ตอนสมัยอนุบาลฉันยังมีเพื่อนเยอะแยะเลยนะแล้วก็เนี่ยฉันเป็นที่รักของคนในครอบครัวอะไรก็แล้วแต่ที่เราพูดนะฮะเราจะเริ่มหาเหตุผลมา มาประกอบในสิ่งที่เราพูดสุดท้ายเมื่อมันเหตุผลมันแน่นครับมันจะเริ่มเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อเราจะเริ่มเชื่อว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนได้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในชุมชนหรือว่าคนที่รอบตัวเราได้เห็นไหมฮะมันไม่ได้เริ่มจากพฤติกรรมข้างนอกนะฮะมันเริ่มจากการสื่อสารข้างในกับตัวเองให้เคลียร์ก่อนนะฮะเมื่อเราพูดแบบนี้บ่อยๆสิ่งที่ตามมาก็คือสิ่งที่เรียกว่า self-esteem คือคือความรู้สึกต่อตนเอง เพราะทุกๆพฤติกรรมที่เราเจอกับเพื่อนเนี่ยมันเกิดจากพฤติกรรมภายในเกิดจากความรู้สึกต่อตัวเองดังนั้นถ้าเรารู้สึกต่อตัวเองเรารักตัวเองเนี่ย มันจะส่งผลถึงพฤติกรรมข้างนอกเราจะยิ้มมากขึ้นเมื่อเรายิ้มมากขึ้นพลังงานบวกเรามากขึ้นเพื่อนก็จะอยากอยู่ใกล้คนที่มีความสุขแน่นอน ดังนั้นถ้าวันนี้น้องไม่สามารถเข้ากับเพื่อนได้สิ่งแรกที่น้องจะเปลี่ยนก็คือทักษะข้างในก็คือความรู้สึกที่ดีต่อตนเอง ดังนั้นจะรู้สึกดีต่อเองไงก็เมื่อกี้ไงฮะตอกย้ำตัวเองตอนเช้าก่อนนอนหรือเขียนเรื่อยๆก็ได้ อ่าที่ถ้ามีงานวิจัย support คือการเขียนขอบคุณนะครับพี่แนะนำให้น้องเขียนขอบคุณวันละประมาณสิบอย่างซื้อสักหนึ่งหน้ากระดาษก็ได้ นักวิทยาศาสตร์ชื่ออับราฮัมฮิกส์นะฮะทำงานวิจัยเรื่องนี้ก็คือถ้าเราเขียนขอบคุณเรื่อยๆเนี่ยการเขียนมันเป็นการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกโดยตรงมันทรงพลังเพราะว่ามันอยู่ระหว่างการคิดกับการลงมือทำถ้าน้องเขียนขอบคุณบ่อยๆสิ่งที่น้องจะได้คือเส้นประสาทเส้นใหม่ครับการที่เขียนสมมติวันนี้ขอบคุณที่ยังฉันยังมีชีวิตขอบคุณที่ฉันมีอาหารกินขอบคุณที่ฉันมีคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณแมวขอบคุณจักรยานการเขียนขอบคุณครับมันถ้าในทางพลังงานเขาบอกว่ามันจะอยู่ตรงข้ามกับความกลัวเมื่อเราขอบคุณหรือ gratitude หรือว่ากตัญญูเนี่ย มันจะทำให้เรากล้าหาญขึ้นอันนี้จากงานวิจัยนะครับเขาไปวัดระดับพลังงานได้เลยดังนั้นถ้าวันนี้น้องมีปัญหาเข้ากับเพื่อนไม่ไม่ได้ทวนนะครับสิ่งที่น้องต้องทำก็คือสร้างสองอย่างสร้างรากของตัวเองก่อนคือ self image น้องต้องมองตัวเองดีๆสองสิ่งที่น้องต้องสร้างคือสร้าง self esteem คือความรู้สึกที่ดีต่อตนเองด้วยวิธีการอะไรหนึ่งเขียนขอบคุณสองบอกรักตัวเองเรื่อยๆเมื่อน้องทำซ้ำครับเมื่อน้องทำซ้ำเส้นประสาทเส้นนั้นของน้องจะเริ่มแน่นเมื่อเส้นประสาทเริ่มแน่นพฤติกรรมใหม่ของน้องจะเริ่มเปลี่ยนน้องจะยิ้มมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นเพื่อนจะเข้ามาหาน้องเองอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงข้างในเนาะ ต่อไปเปลี่ยนแปลงข้างนอกครับ เปลี่ยนแปลงข้างนอกคือเมื่อเรามีข้างในโอเคแล้วมันจะส่งผลถึงพฤติกรรมข้างนอกนะฮะ น้องจะต้องเป็นคนที่เป็นผู้ฟังเพื่อนที่ดีฟังยังไงครับเพื่อนถึงจะรักฟังแบบนี้ครับฟังก็คือฟังด้วยตาฟังด้วยหูแล้วก็ฟังด้วยหัวใจ ฟังด้วยตาก็คือเวลาเราฟังใครสักคนเนี่ย เขาอยู่ในภาษากายแบบไหนนะฮะภาษาจิตวิทยาเขาเรียกว่าแรปพอลอกเลียนแบบภาษากายของเขาแบบไม่ล้อเลียนสมมติว่าเขานั่งก้ม หรือเขานั่งไขว่ห้างอะไรเงี้ยเราทำแบบเขาไปก่อนสิ่งนี้ในทางจิตวิทยาบอกว่ามันจะทำให้ระดับอารมณ์และพลังงานของเรากับเพื่อนเนี่ยเหมือนกันเพื่อนเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราคุยกับกระจกเขาจะชอบคนคนนี้โดยไม่รู้ตัวนะน้องเราไปลองดูนะสิ่งนี้แล้วและพอและพอทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะทั้งคำพูดของเขาเวลาเพื่อนมาคุยกับเราเขาใช้น้ำเสียงแบบไหนน้องให้ใช้น้ำเสียงแบบนั้นเขาตื่นเต้นมาหนูก็ต้องพูดแบบตื่นเต้นเขาเศร้าๆมาหนูก็ใช้น้ำเสียงเศร้าๆแบบราบเรียบ ไม่ต้องทำเหมือนเพื่อนตลอดนะครับเราทำแบบนี้ประมาณ สี่ห้า นาทีเมื่อเพื่อนเริ่มพูดมากขึ้นเราก็มาเป็นภาษากายของเราพูดในแบบของเราน้ำเสียงเป็นแบบของเราเพื่อนจะมาทำตามเราโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยนี่เขาเรียกว่าแรปพอได้สำเร็จละ ถ้าเรียนลึกซึ้งไปอีกน้องสนใจเรื่องนี้นะน้องอาจจะแรปพอถึงระดับสารที่เพื่อนสื่อออกมาถ้าเขาเป็นแบบ visual learning ก็คือพูดอะไรที่เป็นเกี่ยวกับภาพชัดเจนมันแสงมันดีภาพมันคมแสดงว่าเพื่อนคนนั้นเป็น visual learning เราก็ใช้คำศัพท์ที่คล้ายๆกับเขาถ้าเขาพูดประมาณว่าเสียงมันเพราะ มันฉันอยู่ในบรรยากาศแบบนี้แล้วแบบมันรู้สึกอะไรเงี้ยก็เป็น kinesthetic learning อันนี้ต้องต้องอาจจะมาคุยส่วนตัวกับพี่อีกทีนะถ้าอธิบายตอนนี้กลัวงงไปใหญ่สรุปก็คือ เรา ลอกแบบพฤติกรรมเพื่อนๆเพื่อให้เพื่อนเนี่ย รู้สึกว่าเราอะฟังเขาด้วยหัวใจ คือถึงแม้น้องจะพูดไม่เก่งเลยนะน้องเชื่อไหมถ้าน้องฟังแบบฟังแบบอยู่กับเพื่อนตรงนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับรู้ว่าเพื่อนรู้สึกยังไงเนี่ยเป็นผู้ฟังที่ดีเนี่ยนะฮะ เพื่อนจะรักหนูแน่นอนนะฮะก็แค่ยิ้มสบตาพยักหน้าลอกเลียนแบบภาษากายของเขาคร่าวๆแบบไม่ล้อเลียน นะฮะแล้วเมื่อเขาพูด จบเนี่ยคนที่ยิ่งเพื่อนที่เล่าความทุกข์ให้หนูฟังและหนูอยู่ตรงนั้นเนี่ยเมื่อคนเล่าความทุกข์นะฮะธรรมชาติของจิตมนุษย์จะเมื่อเล่าอะไรทุกข์ๆมันเป็นอารมณ์เมื่อเป็นอารมณ์จิตใต้สำนึกเปิดหน้าหนูไปอยู่ตรงนั้นพอดีนะฮะเพื่อนคนนั้นจะรักหนูแน่นอนดังนั้นเวลาเพื่อนมีความทุกข์เราไปให้เราไปให้กำลังใจไปอยู่ข้างๆหนูจะได้เพื่อนแล้วเพื่อนคนนั้นจะไม่ไม่จากหนูไปไหนอันนี้เป็นเรื่องของทักษะภายนอกเนาะ ดังนั้นการถามก็เหมือนกันการถามเนี่ยเราก็มีทักษะเหมือนกันอย่างเช่น ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรถ้าไม่รู้จะถามอะไรเนาะก็ใช้คำถามเขาเรียกว่า ซี ดับเบิลยู หนึ่ง เอช เห็นไหมฮะไม่ถามว่าทำไมหรือว่าใช้ทักษะของแบรซิงเกอร์ก็ได้อย่างเช่นเข้าไปในโลกของเขาก่อนเพื่อนชอบอะไรเพื่อนชอบฟุตบอลหนูก็คุยเรื่องฟุตบอลเพื่อนชอบเรื่องบาร์บี้หนูก็ชวนคุยเรื่องบาร์บี้อันนี้เขาเรียกว่าเข้าไปในโลกของเขาสองเชื่อมโยงครับหนูกับเพื่อนหนูเนี่ย ชอบอะไรเหมือนกันหนูก็เชื่อมโยงสิ่งนั้นถ้าชอบเล่นเกมเหมือนกันก็คุยเรื่องเกมเห็นไหมครับมันก็จะมันนะฮะแล้วก็ทักษะอีกทักษะหนึ่งคือการสรุปความสรุปสิ่งที่เพื่อนพูดออกมาเธอพูดมาทั้งหมดหมายความว่าอย่างนี้ใช่ไหมเมื่อเราสรุปเข้าไปครับมันจะทำให้เพื่อนรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นผู้ฟังที่ดีถ้าน้องจำอะไรไม่ได้เลยก็คือหนึ่งนะฮะฟังด้วยตาก็คือมองดูเพื่อนนะว่าเพื่อนมีภาษากายอย่างไหนหนูก็ทำแบบภาษากายแบบนั้นแบบไม่ล้อเลียนฟังด้วยหูก็คือฟังว่าเพื่อนรู้สึกยังไงนะแล้วก็เราก็พูดความรู้สึกของเพื่อนออกมาเขาเรียกว่า reflect อารมณ์เขาออกไปเมื่อเพื่อนรู้ว่าเรารับรู้อะไรเนี่ยเขาจะรู้สึกดีกับเราสามฟังด้วยหัวใจก็คือรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนแท้กับเขาแน่นอนแค่สามอย่างนี้ฮะมันจะทำให้เป็นเพื่อนรักหนู สิ่งเหล่านี้ฮะมันต้องทำซ้ำจนเส้นประสาทหนูแน่นจนเป็นเนื้อเป็นหนังหนูจนหนูเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วหนูจะได้เพื่อนเยอะดังนั้นสรุปพี่ขออนุญาตตอบคำถามสำหรับน้องที่ถามเข้ามานะครับว่า วันนี้เพื่อนไม่รักหนูหนูเข้ากับเพื่อนไม่ได้หนูจะทำยังไงพี่ตอบไว้สามคำถามก็คือหนึ่ง ให้ยอมรับว่านั่นคือปัญหาของเรานะฮะแล้วเราจะจัดการกับมันเมื่อเรายอมรับครับเราจะมีพลังงานในการแก้ปัญหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วบอกกับตัวเองเลยครับทุกทุกอย่างที่เกิดมากับชีวิตของหนูเนี่ยมันจะพาหนูไปสู่จุดที่ดีกว่าเสมอ มันจะพาให้หนูยิ้มมากขึ้นมันจะพาทำให้หนูมีอารมณ์ดีมากขึ้นมันจะพัฒนาให้หนูมีทักษะการสื่อสารมากขึ้นและสุดท้ายทักษะตรงนี้ในโรงเรียนแห่งหนูเมื่อหนูสร้างได้จนเป็นพฤติกรรมใหม่เมื่อหนูไปทำงานหนูจะมีที่ทำงานที่ยอดเยี่ยมเพื่อนในที่ทำงานจะรักหนูหัวหน้าจะโปรโมทให้หนูดังนั้นตรงนี้หนูมีปัญหาตอนนี้ถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่จะทำให้หนูรู้จักวิธีการแก้ปัญหานะ หนึ่งก็คือพัฒนาโลกภายในก็คือ พัฒนาสิ่งที่เรียกว่ามุมมองต่อตนเองมองแต่สิ่งที่ตัวเองมีซ้ำๆจนเส้นประสาทมันสร้างเมื่อพัฒนามุมมองต่อตัวเองแล้วครับความรู้สึกต่อตัวเองจะตามมาเมื่อหนูรู้สึกต่อตัวเองหนูจะรู้สึกดีหนูมีความสุขหนูจะยิ้มมากขึ้นเมื่อหนูยิ้มมากขึ้น หนูรู้สึกดีตัวเองมากขึ้นหนูจะไม่ค่อยมองว่าเพื่อนจะมองหนูยังไงละเพราะว่าคนที่สอดคล้องกับตัวเองเขารู้สึกดีกับตัวเองอ่ะคนอื่นจะไม่สำคัญสำหรับเขาคนคนนั้นจะเริ่มเบาถ้าในทางจิตวิทยาเขาเรียกว่ามีออเทนติกก็คือเป็นเนื้อแท้ของตัวเองก็คือฉันฉันภาคภูมิใจในตัวเองเขาจะไม่มองว่าคนอื่นจะมองเขายังไงคนที่ไม่สนใจว่าคนอื่นจะมองตัวเองยังไงหนึ่งมันจะเบาสองมันจะมีความสุขสามมันจะผ่อนคลายสามมันจะมีครีเอทีฟอะมันจะทำอะไรมันก็จะเป็นโลกของฉันไงสุดท้ายมันจะสร้าง สร้างบุคลิกภาพใหม่ให้หนูนะฮะแล้วก็อันนี้พัฒนาภายในเสร็จแล้วก็พัฒนาภายนอกรู้จักเป็นผู้ฟังที่ดีเป็นผู้ฟังที่ดียังไงก็เข้าไปในโลกของเขาเชื่อมโยงเขาฟังด้วยหัวใจฟังด้วยตาฟังด้วยหูฟังด้วยหัวใจแค่สองอย่างนี้พี่เชื่อแน่นอนว่าน้องจะพัฒนาตัวเองจนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อน โอเคหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับน้องๆที่ถามเข้ามาว่าเข้ากับเพื่อนไม่ได้จะทำยังไง แน่นอนครับสิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถสร้างได้ภายในวันสองวันพฤติกรรมต่างๆที่เราทำเราปรับตัวแล้วอะไรเงี้ยแน่นอนครับมันจะไม่แน่นภายในวันสองวันนะฮะน้องต้องทำซ้ำนะดรแม็กซ์เวลมอร์บอกว่าเนี่ยเห็นไหมแค่เราฝึกเป็นผู้ฟังก็ต้องยี่สิบเอ็ดวันก่อน neuron เส้นใหม่มันจะสร้างจนเป็นพฤติกรรมใหม่ ดังนั้นวันนี้ถ้าพฤติกรรมนั้นจะแน่นครับต้องทำประมาณหกสิบแปดวันนี่จากงานวิจัยนะครับก็ต้องประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับดังนั้นเมื่อเราทำซ้ำอย่างเช่นเขียนขอบคุณซ้ำๆความรู้สึกต่อตัวเองก็เริ่มเกิดขึ้นไงฮะเมื่อความรู้สึกดีต่อตัวเองเกิดขึ้นความรู้สึกดีต่อตัวเองเกิดขึ้นเห็นไหมฮะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นจากการทำงานด้านสุขภาพจิตมาสรุปเลยนะครับว่าปัญหาพฤติกรรมทุกอย่างถ้ามันมีปัญหากับคนอื่นร้อยทั้งร้อยครับมันเกิดจากปัญหาข้างในครับความรู้สึกต่อตนเอง คือรากเหง้าของผลลัพธ์ทุกอย่างในชีวิตของคนเราดังนั้นถ้าไม่รู้จะพัฒนาผลลัพธ์ยังไงมีความสัมพันธ์ที่ดีกลับเข้ามาที่ตัวเองครับสร้างความรู้สึกที่ดีต่อตัวเองให้ได้ก่อนสร้างยังไงก็บอกไปแล้วเนาะว่าโดยการ affirmation ก็คือพูดตอบย้ำมันทุกวันในสิ่งที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นเขียนมันทุกวันในสิ่งที่เราอยากมีอยากได้อยากเป็นเมื่อเราพูดเราเขียนเราคิดถึงมันครับสมองส่วนที่เรียกว่า อาร์ เอ เอส จะทำงาน Reticular Activating System เราจะเห็นสิ่งที่เรามองหาแต่ถ้าวันนี้เราไปสนใจแต่พฤติกรรมเชิงลบเพื่อนเข้ากับหนูไม่ได้เพื่อนไม่คบหนูหนูรู้สึกเนี่ยพลังงานหนูจะไปในส่วนที่หนูลบ อยากให้หมอช่วยให้ความรู้โอเคได้ครับอาจารย์ว่า พี่วาดบอกว่าอยากให้ให้ความรู้เกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจในการเลิกเหล้า อ๋อได้น่าจะได้หัวข้อถัดไปนะครับ แฟนอยากเลิกเหล้าแต่ไม่สำเร็จสักทีค่ะเพื่อนเยอะใจไม่แข็งพอนะฮะโอเคได้ครับอาจารย์วาดขอบคุณครับโอ้เรื่องเหล้านี่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะวันหลังผมจะขออนุญาตไลค์แชร์แบ่งปันเรื่องนี้ นะฮะ ครับโอเควันนี้กลัวมันคลิปยาวไปวันนี้ผมต้องขอหยุดไลฟ์เพียงเท่านี้วันนี้ไลฟ์เรื่องเราจะสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนยังไงเพราะมีน้องหลายคนไม่อยากไปโรงเรียนเพราะเข้ากับเพื่อนไม่ได้หวังว่าคลิปนี้นะครับจะทำให้น้องมีแนวทางพัฒนาโลกภายในเมื่อโลกภายในเปลี่ยนโลกภายนอกจะเปลี่ยนครับลองดูนะฮะมันไม่ใช่ง่ายวันสองวันนะครับแต่เมื่อเราเห็นปัญหาเราเพียรฝึกเส้นประสาทเราสร้างเราจะได้พฤติกรรมใหม่เมื่อได้พฤติกรรมใหม่ครับเราจะได้ผลลัพธ์แบบใหม่ ทำแบบ เก่าผลลัพธ์แบบเก่าทำแบบใหม่ผลลัพธ์แบบใหม่ลองเปลี่ยนมาทำแบบใหม่อย่างที่ผมแนะนำดูนะครับและเชื่อว่าท่านจะเป็นยอดนักสร้างความสัมพันธ์และถ้าวันนี้ความสัมพันธ์มันสร้างไม่ได้นะครับบอกแบบนี้ครับคือ ความหมายของการสื่อสารคือผลตอบรับที่เราได้ฮะวันนี้ไม่ว่าหนูจะสื่อสารแบบไหนถ้าได้หนูได้ผลตอบรับว่าเพื่อนไม่ชอบหนูอันนี้คือผลตอบรับว่าเพื่อนไม่ชอบหนูหนูก็เปลี่ยนการสื่อสารจนได้ผลตอบรับที่หนูต้องการก็คือเปลี่ยนการสื่อสารทุกอย่างเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนท่าทางของหนูจนให้เพื่อนชอบหนู นะฮะนี่คือความรับผิดชอบนะครับสาม ไม่ มันต้องยอมรับก่อนว่าเราเป็นต้นเหตุของทุกๆปัญหาวันนี้เรายอมรับแล้วว่าการเราการสื่อสารของเรามันห่วยทำให้เพื่อนไม่ยอมรับเราเราก็เปลี่ยนการสื่อสารภายในแล้วเปลี่ยนการสื่อสารภายนอกซึ่งใครดูไม่ทันก็ เข้าไปดูตั้งแต่ต้นคลิปนะครับหวังว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์แน่นอนถ้าเอาไปใช้ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าฝึกแบบนี้มันจะทำให้ทั้งชีวิตปัจจุบันดีและชีวิตในอนาคตดีแน่นอนครับแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับ แต่ถ้าใครมีคำถามน้องๆไม่มีโอกาสเจอตัวเนาะก็ ฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับเผื่อจะแบ่งปันสิ่งนี้แน่นอนครับเจ้าของเคสอาจจะไม่มาฟังไอเดียหรือวิธีคิดเหล่านี้ครูบาอาจารย์ถ้าสามารถช่วยท่านได้นะครับเพื่อเป็นวิธีคิดให้ท่านท่านก็สามารถไปปรับในครอบครัวได้โอเคทุกท่านครับทำแบบเดิมผลลัพธ์แบบเดิมทำแบบใหม่ผลลัพธ์แบบใหม่แล้วพบกันครับสวัสดีครับ ปิดตรงไหนเนี่ย เสร็จสิ้น